สวัสดีค่ะ
ชาวบ้านลูกบ้านที่กันแต่กัน
แลงนี้ก็มาอยู่บ้าน นอนนาบ้านบ่าวภูศรีวิไลค่ะ
จักแม่นนี้ยังกระดอกกระเดีย เกิดเป็นมื้อเป็นเว้นมา
มาโฮมกันค่ะเบิ่งหนังค่ะสำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญูค่ะ
ลักเลี้ยงร้องเรียนร้องทุกข์ เฒ่าเอ้ย
มารอ on air นำกัน
เฒ่า ห่วยไปใส่
20:29 ค่ะ วันเสาร์ 29 พฤศจิกายนค่ะ 20:29 ค่ะ <laughs> พากันมาท่าเบิ่งนำกันค่ะ คุณครูฝ้าย
แล้วมีเพชรกับมีเกียรติมาหา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเตรียมน้ำเย็นๆไปทานเด้อ
คุณครูฝ้ายก็มานำกันค่ะ ทุกคนก็มาเบิ่งนำกันค่ะ
มันปวดหัวน้ำของเขานี่
โฮมตุ้ม กินข้าวแลงพอดีค่ะ
ปวดหัวเลยจังไหนแล้
<laughs>
วเขาเอ้ยเขาเป็นผู้นำเขาอดเอาอดเอาสนะ
คิดถึงสมัย แต่โบราณค่ะ อ้าว
เอา
ตาย <laughs> โอ๊ย
อี
ตาย <laughs> มาพอดีตอนยายเพชรนี่
หาเรื่องกันนี่
เอาซะบ่ <laughs>
จังได๋กูฮู้ติว่าพวกกูเนี่ยของแท้ของแท้จนพ่อกูโกงหมดเลยมึงหูบ่ อุ้ยหามึงเอ้ย พ่อหักตายนะแม่ ก็ท้องกูต้องอย่างของน้องกู เขาคุยกันหมดบ้านเลยอีหามึงเอ้ยว่ามึงน่ะเป็นท้องปลอมมึงจะใช้กูว่ากูได้
เออจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้าใจเย็นใจเย็นจะเฝ้าตึกกันขึ้นมาตั้งพี่ขึ้นมาตั้งพี่
<laughs> บรรยากาศชมหนังค่ะ เออแสดงเองก็หัวเราะเองล่ะพี่น้องเอ๊ย <laughs> มาเบิ่ง ความสุขไปนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
คอยคอย
เปลี่ยนไป
มาเบิ่งหนังนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มึง
ให้กำลังใจลูกหลานบ้านศรีวิไลค่ะ
ความจริงมันเป็นจังซี่
ให้กำลังใจยายเพชรนำแหน่ อีหลอยน้อยอะค่ะ
กูน่ะคันว่าคนงามน่ะผู้ใดเขาก็มัก
นั่งกอดเข่า
โอ้ยเขาก็มัก
เบิ่งหนังกำแพง
กูงาม
<laughs> ซื้อบัตรมา จับมาจองมาชมกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> คุณครูฝ้ายค่ะ
เอาสรุปแล้วผู้ใดเป็นผู้ใดให้หำต้อย
<laughs>
แท้
โอ๊ย มาเบิ่งความสนุกสนานนำกันเด้อพี่น้องเอ๊ยค่ะ <laughs>
โอ้ยมันเป็นที่ดอก ยายสีเอ้ย สองคนนั่นเพิ่นมัก
คุณตาหวังค่ะ ตีตั๋วนั่งหน้าจอค่ะ พากันเบิ่งไปนำหัวไปนำล่ะเนาะค่ะเนาะ ฝีมือผู้กำกับอาจารย์ภู ศรีวิไล แล้วก็ตัดต่อ ค่ะ โอ้ เฮ็ดได้ดีอีหลีค่ะ ขนาดยายเพชรเองก็แสดง เป็นผู้แสดงก็ พอเห็นผลงานออกมาแล้วก็ โอ้ ภูมิอกภูมิใจค่ะ ชื่นชมฝีมืออาจารย์ภู ศรีวิไลค่ะ นางหลอยน้อยได้ญ้อนคักค่ะ กินข้าวแล้วก็พากันเก็บ พายาพาข้าวช่วยกันค่ะ คุณครูฝ้าย เก็บอีกลูกไป เก็บข้าวช่วยกันค่ะ กินข้าวแล้วเก็บพาข้าวช่วยกันค่ะ
เขาบ่สมกับเฮา
ก็
บ่แม่นเฮาบ่สมกับเขา
พอยายเพชรก็ได้มาเบิ่งนำกันค่ะอยู่นอนนา เห็นผลงานแล้วก็โอ้สุดยอดเลยค่ะ ถือว่า ฝีมือ
อย่าพาไปให้
น่าชื่นชมค่ะให้กำลังใจ ทีมบ้านศรีวิไลกันหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อจะได้มีผลงานตอนต่อไปได้มาฝากมาต้อนพี่น้องค่ะทุกคนก็ได้ทุ่มเทผลงานนี้ค่ะทุกทุกคนเลยค่ะเบิ่งหนังกลางแปลงค่ะฉายทุกโรงภาพยนตร์มาให้กำลังใจยายเพชรแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยค่ะ
มึงดูหมอมันมีอีหยัง
มาให้กำลังใจยายเพชรเด้อพากันทุ่มเทคักค่ะ
เอ้ยบอกมาได้เสียวเด้อ
นักแสดงมือสมัครเล่นค่ะ
ลูกเฮาสามคนเป็นของเฮา
แต่ว่าก็ทำด้วยใจทำเต็มที่กันอีหลีค่ะซุผู้ซุคน
โอ้ยอีหามึงเอ้ย ใจ มึงคือหูกูแห้งแท้
<laughs> ค่ะสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านมึงดูมึงไปเป็นบางตอนแล้วค่ะเป็นจั่งใดแหน่
ครับ
ให้กำลังใจยายเจี๊ยบยายเจี๊ยบกับยายเพชรก็ดู
เดี๋ยวนี้ ครับเดี๋ยวนี้เข้าตอนที่
<laughs>
มันจะมึงเรียนที่ปากเลยเนี่ย
7 เมื่อกี้นี่ตอน ยายเจี๊ยบกับยายเพชรนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น
ทั้งหน่วยทั้งเมาเจ็บขี้
ตีบทได้ พอสมควรนะครับก็
กูหักกับพ่อ
ค่ะ
หวังว่า พ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามนะครับ
โอ้ยมึงเนาะ บ่ได้ยอมหยังจักอย่าง
ก็ ออกมาทั้งความรู้สึกและความตั้งใจทุก
ไอ้เนี่ยจะแตกเป็น
ค่ะ
นักแสดงนะครับ
หมูเปียงของ
ทุกตอนนะครับก็ขอให้
ค่ะ
เฮ้ยไอ้ข่อยยังถ่าเจ้าอยู่นี
พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง และ ติดตาม่นะครับให้กำลังใจ
ถ่าอยู่ไส
คณะ ถ่ายทำนักแสดงทุกทุกคนนะครับ
ถ่าอยู่ไส
ค่ะ
ที่สร้างความ
โอ้ย
สนุกสนานความบันเทิงความ
เราว่าเป็นห่วงอ้ายเป็นห่วงไส้ดิ
ม่วนซื่นหัวแซว นะครับให้พ่อแม่พี่น้อง
ห่วงอยู
ได้เบิ่งได้ชมนะครับคลายความทุกข์ความเศร้าเวลาเฮ็ดภารเวียกภารกิจแต่ละคนที่เหน็ดเหนื่อยมานะ
่ทั้งห่วง ทั้งย่านก็ย่านยายโอ้ ข่อยก็ท่าเจ้า
ค่ะ
ครับ
ข่อยบ่เคยทิ้งเจ้ายาย
ก็เป็นละครสั้นนะครับ
ข่อยท่าเจ้าอยู่คันใด
ซึ่ง มีทั้งคติเตือนใจมีทั้ง
ตกลงกูเสียมึง ขี่ได้โรงเรียน
หลายอย่างหลายรูปแบบนะครับที่เป็น
ค่ะ
สืบสานวัฒนธรรม
แต่กูนี่ กู
ค่ะ
ประเพณี
ยังอยากให้
อันดั้งเดิม
ยายค่ะ
นะครับ
ยายเจี๊ยบกับยายเพชรแม่นให้จริงอีหลีบ่หั้นบัดนี้
แล้วยังไงกูสิลืมบ่ได้
ครับบัดทีนี้ตามที่
ตอนแสดง <chuckles>
เท่าที่ผมเบิ่งเนาะครับตอนแสดงนะครับ
เออ เอา
ฉากที่ยายเจี๊ยบกับยายเพชรนั่นน่ะ
กูขอกินเข้าไปนี่จะเป็นหมู่กัน
ตอนถ่ายทำผมก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งผมเพิ่งได้เบิ่งพร้อมกันกับ
กินได้เบิ่มือเป็นหมู่
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้
เออกูไปขอเงินแล้วกู
เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นะครับยายเจี๊ยบกับยายเพชร
ยาก ที่ให้ที่นั่งแม่กูหลายบอกนะกูไปที่หน้าประจำแต่ตัวบ่มีเงิน
นะก็ถือว่าตีบทได้ สุดยอดนะครับ เป็นที่ ต้องตาต้องใจนะครับ
เขาเรามันกูจะเป็นผู้เฮ็ด
เท่าที่ผมเบิ่งนะครับก็ขอฝาก
ค่ะ
เอาไว้นะครับ
โอ้ยยังไงเนี่ยกูไม่ตามสบาย
ในบท
ค่ะ
การแสดงของยายเกียบ
ค่ะ
กับยายเพชรหรือว่านักแสดงทุกท่านทุกคนนะครับที่
ค่ะ
มีความตั้งใจนะครับได้ทำการแสดงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับ
จ้ะขอบคุณกำลังใจค่ะจากทีมงานเราให้กำลังใจกันค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
จิโตมีหูดอก ขี้เกียจมาใกล้ๆแต่บ่แวะ มันแปลว่าพี่สัง แล้วมันแปลว่าหยังอ่ะ
โอ้ยกูบ่เพิ่นขี้เกียจมาไกลๆแล้วบ่แวะดอกเพิ่นเครียด
เรียกเสียงขำฮ่าๆค่ะ <laughs> ฮาตึงฮาตึงค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันซอยกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งหนังแล้วแล้วก็ ท่านผู้ชมนางลอยค่ะ ปวดเข้าห้องน้ำค่ะต้องมีตัวช่วยไปคุณครูฝ้าย พาน้องไปห้องน้ำพี่ฝ้ายก็สิเข้าห้องน้ำคือกันค่ะหันหน้ามานี่ก่อนนี่เด็กๆใจ <laughs> ค่อยๆเดินลูก พาเด็กน้อยไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ <laughs> เบิ่งหนังกลางแปลงเข้าห้องน้ำกันว่าซั่นว่า น้องมังกรมาแกล้งหมู่ค่ะ มาจอบถลัดทางแกล้ง อีหลอย หนู ฝ้าย ธิดาลูก ธิดาลาว แล้วยายสัมภาษณ์หน่อยเนี่ยแป๊บหนึ่งเป็นยังไงบ้างดูหนัง เราดูหนังแล้วตอนแรกเป็นยังไง ฉากที่ยายเพชรกับแม่เจี๊ยบ กอดกันร้องไห้
ไม่อยากดูเลยตอนนั้น
ไม่อยากดูเลยสงสารเลยเหรอลูก
ไม่สงสารเป็นตาย้านมากกว่า
เป็นตาย้าน
ปากซิตี้
<laughs> เอาเด็กสองคนเอามันไปแกล้งค่ะ
บ่เป็นหยังเด้อเอื้อยเอ้ยจั่งใดก็ยังมีหนูสองคนที่ยังฮักเอื้อยอยู่
เอ้ย
ก็สงสารแต่อ้ายแดงนั่นล่ะ ถูกเขาดูคือกัน
ท่านผู้ชมหน้าจอทีวีค่ะ <laughs> อากาศก็หนาวๆ
เป็นจั่งใดเอื้อย ดีขึ้นแล้วยัง เดี๋ยวก็พอสิเฮ็ดตือได้แล้วล่ะ
เป็นจั่งใดแน่น้อค่ะพี่น้องบางชมบางตอนบางช่วงบางตอนแล้วค่ะได้รับชมนำกัน
โอ้ยสิกระโดดละพ่อเอ้ย
ซึ่งยายเพชรเองเนี่ยก็คือยายเพชรเองเนี่ยเป็นผู้แสดงก็ยังบ่ทัน
สิจนซัวล่ะ
ไปจังไดมาจังไดบัดนี้มาตกจังไดล่ะซุมื้อนี้
ได้รู้เลยนะคะว่าผลงานสิเป็นออกมาเป็นแบบรูปใด นะคะก็พากันแสดงไปตามบทที่
โอ้ย ตั้งแต่สินั่นก็ได้ยินข่าวว่าแม่เจี๊ยบเพิ่นบ่สบาย
บ่าวภูศรีวิไลให้มาแล้วก็เป็นผู้กำกับมาให้แต่ละตอนแต่ละฉากค่ะ
ก็เลยถือโอกาสมา เยี่ยมมายามเพิ่นเบิ่ง
ก็ถึงพริกถึงขิงแต่ละฉากกันก็คือยายเพชรกับ
อ๋อซั่นบ่ โอ้ยก็ได้ยินข่าวว่าพี่เจี๊ยบป่วยหนักอยู่
ยายเจี๊ยบค่ะ ก็พากันทุ่มเทกัน
ได้ยินว่าหมอใหญ่เพิ่นสิออกมาก็สิพาไปเยี่ยมไปยามอยู่
บักใหญ่เลยนะคะไห้ก็ไห้จริง ฮักก็ฮักกันอีหลีค่ะยายเจี๊ยบกับยายเพชรค่ะบัดฉากร้องไห้นี่ก็คือไห้สงสารกันอีหลีค่ะในฉากก็บ่รู้คือกันว่าในขณะที่แสดงนั้นก็คือ ออกมาได้จั่งใดการร้องไห้นะคะมันอินไปกับบทค่ะ อินไปกับบทที่ได้ทำการแสดงค่ะ เป็นว่าขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมมาให้กำลังใจ หนังสำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญูของบ่าวภูศรีวิไลบ้านศรีวิไลนำกันเด้อค่ะ
เป็นหยังลูก หือ แล้วเป็นหย
แล้วก็ให้กำลังใจยายเพ็ชรนำแหน่เด้อค่ะ ติดตามช่องยูทูบยายเพ็ชรกับพี่ฟลายค่ะ ได้เบิ่งหนังแล้วก็คือยายเพ็ชร โอ๊ย เชื่อมั่นในฝีมือของบ่าวภูศรีวิไลค่ะในการกำกับแล้วก็ตัดต่อนะคะ
เอ้ามื้อนี้หมอมาพอดี เอ้าอีหลาเมื่อก่อนเด้อเดี๋ยวพอจะไปบอกหมอ
ซึ่งเห็นผลงานแล้วนี่ก็คือ คุ้มค่าอีหลีค่ะ คุ้มค่าอีหลีกับสิ่งที่พากันเฮ็ดกันทำค่ะ
ไอ้ติดตัวเอ้ยไปซ่อมมึงยายเกียบกันเด้อพยาบาลจะไปบอกหมอ
บ่คิดว่าผลงานสิออกมาดีแบบนี้ พ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับชมนำกันเด้อค่ะเด้อ
ไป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 
ให้ได้ให้กำลังใจลูกหลานนำกัน ฝากติดตามหนังสั้น สำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญูนะคะ
หมอครับคุณหมอครับท่านนี้เอาไว้สักก่อน ไปเบิ่งคนป่วยก่อนครับ
ซอยเบิ่งนำกันเด้อแค่29เท่านั้นค่ะบ่แพงดอก
อยู่บ้านใกล้ๆนี่แหละครับ
พอได้ให้กำลังใจรับรองว่า ผลงานออกมาดีเยี่ยมเกินคาดเลยค่ะ แม้กระทั่งแต่ยายเพ็ชรเองเห็นแล้วเนี่ยก็ภูมิอกภูมิใจค่ะว่า ผลงานที่ออกมานี่คือดีอีหลีค่ะบ่ได้ว่าอวยนะคะ แต่พี่น้องต้องเข้าไปรับชมด้วยตัวเจ้าของเองค่ะ ช่วงท้ายคลิปนี้ก็คงพบพ้อกันไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ติดตามกันอีกในช่วงคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ